สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะมาเห็ดส้มผักนะคะ หมู่บ้าน ในผักมากค่ะ หอม หอมบัวนะคะ แล้วก็มี กะหล่ำนิดหน่อย แล้วก็มีผักกาดขาวด้วยนะคะ ก่อนอื่น เราก็เริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคั่นน้ำอันนี้ออกก่อนนะคะ มีเกลือ มีข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง อยากกินส้มผักนะคะพี่น้องจ้ะ ใส่เกลือหลายๆลงไปค่ะ คั่นสักก่อนนะ ส้มผักบัวค่ะพี่น้อง ถุงมือก็ยังถุงมือเนาะ วันไปซื้อไปเยี่ยมพี่คนไทยนะคะ อันคนทางน้ำยืนนำกันพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง อันบ่พ้อกันหลายปีแล้วค่ะบ่พ้อเลารู้จักเลาตั้งแต่ อยู่เมืองไทยนะคะพี่น้อง พอดีไปไปแล้วบ้านเลาปลูกหอมปลูกอันนี้ก็เลยซื้อหอมเลานำเลานะคะ เลาขายให้ ทั้งซื้อทั้งแถม เดี๋ยวขออนุญาต นี่สักก่อนค่ะพี่น้อง เปลี่ยนที่นั่งใหม่ค่ะพี่น้อง คนเกิดมาเตี้ยนะคะ ต้องหาหม่องที่ถนัดถนัดนะคะ พื้นนี่แหละค่ะถนัดที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะเขาคั่นแล้วนะคะ คั่นให้ น้ำหอมบัวนี่ค่ะ ให้นิ่มๆนะคะ ค่ะ ป้าหนูคั่นแล้วนิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำนะคะพี่น้อง ล้างน้ำออกสักสองน้ำนะคะ ล้างสองน้ำนะคะ แล้วแต่นะคะว่า นะคะ ขออนุญาตไปล้างน้ำสักก่อนค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมานำนะคะพี่น้องมาใส่เกลือลงไปค่ะ ซาวซาวซาวให้น้ำเกลือเข้ากันค่ะ เฮ็ดง่ายๆนะคะพี่น้อง ง่ายๆบ้านๆเฮานี่แหละเนาะ พออยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ยได้หลายเติบ ซิมมัน นัวอยู่ พอดีเลยค่ะ อันนี้ข้าวนะคะพี่น้อง ข้าวเหนียวค่ะ ป้าหนูแช่น้ำไว้นะคะเพราะว่าเป็นข้าวเย็นนะคะ วันนี้ก็จะเอาใส่เลยนะคะ แต่ก็จะ บ่คนเด้อค่ะพี่น้อง เจียวไว้ข้างเนี่ย เอาไว้ข้างเนี่ยสิค่ะ เอาไว้ข้างๆอย่างนี้นะคะ ลงไปข้างล่างค่ะ ให้ข้าวมันลงไปข้างล่างค่ะ จังสิ นะคะ เราก็เอาไว้จังสีเลยนะคะพี่น้องนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มผัก นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนเป็นนะคะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้แดดคือสิเป็นไว้อยู่ดอกค่ะเพราะว่าอากาศร้อนค่ะ แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ ส้มผักป้าหนูเป็นแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ กำลังสมๆเลยค่ะพี่น้องซิมก่อน สมมาท่านแห้งนะคะ อื่นนี่สมแห้งเลยค่ะแต่ว่าพอกินแล้วค่ะพี่น้อง คั่นได้มือหนึ่งคืนหนึ่งนะคะ มือหนึ่งกับคืนหนึ่งนะคะ สมๆนิดนึงแต่มื้อนี้ป้าหนูจะกินกับอ่าตำป่นนะคะ ไปค่ะแซ่บๆกับพี่น้อง มาค่ะทุกคนกินข้าวกับป้าหนูมาเด้อค่ะ อ่าส้มผักนะคะ อันนี้ผักหอมค่ะข้าวเหนียวนะคะ ผักชีหอมผักชีลาวมีพริกหน่วยพร้อมนะคะกินกับส้มผักค่ะแล้วก็ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาทูน่าค่ะพี่น้องนะจ๊ะ นี่ส้มผักค่ะ มามามาค่ะ กับข้าวเหนียวแซ่บๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะ กินนำกันค่ะ อ่ะป้าหนูขออนุญาตกินสักก่อนค่ะ